สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับแตงโมคาร์และนี่คือรายการคันนี้เจ๋งนะฮะ แน่นอนว่าเรามีรถเจ๋งๆมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าลายเทียบเท่ากับ Rolls-Royce Ghost เลยทีเดียวนะครับ เป็น Luxury ซีดานอีกคันหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอให้เพื่อนๆมากๆเลยนะครับ กับคันนี้ที่อยู่ข้างๆผมนะฮะ Bentley Flying Spur สี่จุดศูนย์ วี แปด Twin Turbo คันนี้ครับ ปี สองพันสิบหก ไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะครับ คันนี้เนี่ยออกใหม่ป้ายแดงบอกเลยว่าราคาเกือบ ยี่สิบ ล้านเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่าว่ารถราคาเกือบ ยี่สิบ ล้านคันนี้เนี่ยมีฟังก์ชันมีอะไรที่น่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โฉมภายนอกของรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับ ปกติรถ Bentley เนี่ยเรียกได้ว่าสีภายนอกของมันเนี่ยมีให้เลือกสีมากมายมากๆเลยนะครับ ในคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าเขาเลือกมาในสีที่เรียกว่า Extreme Silver นั่นเองนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าเองนะครับก็เป็นกระจังหน้าแบบ traditional ของตัว Bentley เขาเลยนะครับ เป็นโครเมียมนั่นเอง ถัดมาในส่วนของตัวไฟหน้านะครับเขาก็มีลักษณะเป็นทรงกลมสองวงนะครับในแต่ละข้าง และการออกแบบลวดลายของไฟด้านในของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเพชรเหมือนคริสตัลที่อยู่ข้างในนั่นเองนะครับ เมื่อเวลาอยู่บนท้องถนนเนี่ยเรียกได้ว่าดูโดดเด่นมากๆเลยนะครับ ของถัดมาในส่วนของล้อรถคันนี้นะครับให้มาเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนั่นเองนะฮะแล้วก็ล้อเนี่ยเขามีให้เลือกหลายแบบมากๆเลยนะของ Bentley แต่ว่าตัวนี้เขาให้มาเป็นลายนี้ก็เรียกได้ว่าแมทช์กับตัวสีรถมากๆเลยนะครับเรามาดูในส่วนของด้านท้ายรถคันนี้กันบ้างนะครับในส่วนของไฟท้ายรถคันนี้เนี่ยก็เป็นตัว แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะฮะเมื่อเปิดไฟออกมาเนี่ยตัวไฟจะมีลักษณะเป็นวงรีนะครับและในส่วนของตัวกรอบครอบไฟเองเนี่ยก็มีลักษณะโค้งมนที่เรียกได้ว่ารับกับตัวถังรถได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะรถขนาดใหญ่มีความกว้าง ห้าจุดสาม เมตรขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บของด้านท้ายกันบ้างนะฮะแน่นอนว่าในส่วนของฝาท้ายเนี่ยก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองซึ่งความจุของที่เก็บของด้านท้ายตรงนี้นะครับมากถึง สี่ร้อย ลิตรเลยทีเดียวนะครับซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมีตัวแบตเตอรี่บรรจุไว้ทั้งสองฝั่งเลยและมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะฮะ ในส่วนของด้านข้างรถคันนี้นะครับเรียกได้ว่ามีความกว้างมากถึง ห้าจุดสาม เมตรเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าตัวฐานล้อเนี่ยมีความกว้างมากๆและในบริเวณด้านหน้าเนี่ยที่มีระยะสั้นนะฮะส่งผลให้เวลาเราดูรถคันนี้เนี่ยมันมีลักษณะที่ค่อนข้างยาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างในรถคันนี้กันดีกว่าครับว่าจะอลังการโออาสมราคามากแค่ไหนนะครับ แน่นอนครับในส่วนของรถคันนี้นะครับควบคุมด้วยระบบกุญแจอัจฉริยะนั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องกดปุ่มในกุญแจเลยก็สามารถเปิดประตูได้และแน่นอนว่าตัวรถที่มีความ luxury ขนาดนี้นะครับตัวประตูเป็นระบบดูดอย่างแน่นอนนะฮะที่เราเรียกกันภาษาบ้านๆนั่นเอง ไม่จำเป็นต้องปิดแรงครับ ก็จะปิดให้อย่างสนิทโดยอัตโนมัติเลยนะครับในส่วนของภายในรถนะครับเข้ามาเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำนะครับตัดกับวัสดุลายไม้นะฮะสีน้ำตาลเข้มเมื่อเข้ามานั่งในรถแล้วเนี่ยเราจะพบกับตัวพวงมาลัยสามก้านที่เป็นตัว multifunction นั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถควบคุมหน้าจอความบันเทิงแล้วก็ตัวแสดงข้อมูลการขับขี่บนบริเวณเรือนไมล์ได้นะครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ข้างในรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็รู้สึกว่านั่งได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็กว้างมากๆเลยนะครับการตกแต่งของเขาบริเวณคอนโซลด้านหน้าที่เป็นหนังหรือบริเวณคอนโซลกลางที่ตกแต่งด้วยลายไม้เนี่ยเรียกได้ว่าหรูหราสมราคาจริงเข้าใจแล้วว่าทำไมรถคันนี้ต้องมีราคาถึงเกือบ ยี่สิบ ล้านนะครับในส่วนของเบาะที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับที่สำคัญตัวเบาะเนี่ยมีระบบนวดให้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับตัวเบาะยังมีฟังก์ชันอีกนั่นก็คือตัวปรับอุณหภูมิเบาะนั่นเองนะครับก็คือเบาะร้อนเบาะเย็นซึ่งเราสามารถปรับได้บริเวณคอนโซลกลางตรงนี้นะครับก็จะแยกเลยฝั่งขวาฝั่งซ้ายอันนี้เป็นเบาะร้อนนะฮะก็ขึ้นมาเป็นสีแดง ถ้าลงไปก็เป็นเบาะเย็นนั่นเองนะครับในส่วนของคอนโซลกลางนะครับก็เรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับโดยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากตรงกลางตรงนี้ก่อนเลยนะฮะตรงนี้มีสัญลักษณ์ Bentley ครับเปิดออกมาเนี่ยจะเป็นที่เก็บแว่น หาได้ยากมากเลยนะเรารู้สึกว่าเราแทบจะไม่เคยเจอเลยนะครับกับบริเวณนี้ที่เขาเว้นมาให้ปกติจะเก็บอยู่บริเวณด้านบนเนาะแต่ว่าตรงนี้เขาวางไว้ตรงนี้เลยมาพร้อมกับสัญลักษณ์ Bentley แล้วก็เป็นลายไม้สวยงามมากๆเลยนะครับเหนือจากที่เก็บแว่นนะฮะตรงนี้จะมีปุ่ม Start Stop Engine นะครับมีที่ปรับเบาะร้อนเบาะเย็นแล้วนะฮะตรงนี้ก็คือตัวปรับโช้คนั่นเองนะครับว่าจะให้มีความนุ่มมากขึ้นนะฮะหรือว่าจะมีความแข็งมากขึ้นเพื่อความสนุกในการขับขี่นะฮะถัดมาก็จะเป็นตัวม่านไฟฟ้าที่อยู่บริเวณด้านหลังนะครับและถัดมาก็คือตัวปรับโช้คนั่นเองนะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยให้โช้คมาเป็นแบบโช้คไฮดรอลิกดังนั้นเนี่ยเราจึงจะสามารถปรับความสูงความต่ำของรถคันนี้ได้ในระดับหนึ่งครับในส่วนของเกียร์นะครับเกียร์รถคันนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแปด สปีดนะฮะซึ่งการควบคุมก็เหมือนเกียร์ทั่วไปเลยครับแล้วก็เหยียบเบรกแล้วก็กดตัว B ที่เป็นสัญลักษณ์ Bentley เนี่ยครับในการ เข้าเกียร์ต่างๆนะครับและถัดมาด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดกระจกข้างนะฮะซึ่งจะถูกเอามาไว้ตรงคอนโซลกลางนะครับปกติรถทั่วไปเนี่ยจะเอาไปไว้ตรงแผงกระจกนะฮะตรงนี้ก็เราสามารถพับกระจกข้างได้จากบริเวณนี้นั่นเองในส่วนของระบบความบันเทิงรถคันนี้นะครับก็รองรับทั้ง เอ็ม พี สาม นะฮะ Bluetooth ซี ดี นะครับแล้วก็ให้จอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วมาด้วยนะครับที่สำคัญรถคันนี้เนี่ยเขายังรองรับ Navigator มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ interface การใช้งานของเขาเนี่ยสามารถควบคุมได้ง่ายมากๆเลยนะครับโดยปกติคนที่ใช้รถรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นคนขับรถใช่ไหมฮะจะมีผู้ขับขี่ให้อยู่แล้วแล้วก็ตัวเจ้าของเนี่ยจะไปนั่งด้านหลังแต่หลังจากที่ได้มาลองนั่งตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วก็ได้ลองขับขี่ดูนะครับก็พบว่า ถึงแม้รถคันนี้จะเอามาขับขี่เองเนี่ยก็สะดวกสบายไม่แพ้กับการที่เราได้ไปนั่งข้างหลังเลยครับ โอ้หลังจากที่เปลี่ยนจากด้านหน้ามานั่งด้านหลังบ้างนะครับเรียกได้ว่ากว้างมากๆเลยนะครับในส่วนของ knee room ที่เหลืออยู่ตรงนี้คือ แทบจะศอกหนึ่งแล้วมั้งฮะนี่กว้างมากๆเลยแล้วก็บริเวณที่นั่งด้านหลังเนี่ยเขามีตัวจอให้ความบันเทิงมาให้ด้วยนะครับซึ่งการควบคุมเนี่ยเราสามารถควบคุมได้ผ่านรีโมทที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มตัวนี้ขึ้นมานะฮะมันก็จะยื่นออกมาให้เราหยิบตัวรีโมทคอนโทรลตรงนี้นี่เองนะครับจากนั้นนะครับเราก็ทำการควบคุมจอได้เลยนะครับทั้งซ้ายและขวาผ่านตัวรีโมทเนี้ยนะครับด้วยการกดปุ่มฟังก์ชัน อาร์ เอส อี นะฮะหรือว่าตัว Rear Seat Entertainment นั่นเองนะครับและเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะควบคุมจอด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาหรือว่าจะควบคุมทั้งสองจอไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองควบคุมทั้งสองจอพร้อมๆกันเลยนะครับใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ ที่เก็บรีโมทเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ วางไว้ตรงนี้ ก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็สามารถจะเพลิดเพลินกับความบันเทิงของรถคันนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับที่มากไปกว่านั้นนะครับสำหรับผู้ใช้รถที่ไม่ต้องการให้เสียงภาพยนตร์หรือว่าเพลงที่กำลังฟังอยู่บริเวณหน้าจอที่อยู่บริเวณด้านหน้าเนี่ยไม่ดังไปทั้งรถนะครับเรายังมีตัวปุ่มหูฟังที่สามารถต่อได้บริเวณนี้นะครับก็จะมีตัวแจ็ค สามจุดห้า ให้นะฮะทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับเราก็สามารถจะได้ยินเสียงความบันเทิงตรงเนี้ยเพียงแค่คนเดียวคนที่นั่งด้านซ้ายเนี่ยก็สามารถแยกฟังได้เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าเสียงไม่ตีกันอย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Bentley คันนี้นะครับ Flying Spur สี่จุดศูนย์ วี แปด Twin Turbo นะครับเรียกได้ว่าประทับใจมากๆเลยนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆคงจะรอคอยกันอยู่นั่นคือราคาของรถคันนี้นั่นเองนะครับราคาคันนี้อย่างที่บอกไปครับเกือบ ยี่สิบ ล้านเวลาออกห้างนะฮะคันนี้เราขอเสนอราคาเพียงแค่ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยรีบติดต่อมาที่ contact ด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมให้ข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe แตงโมคาร์ Channel ไว้ให้ด้วยนะครับ วันหลังเราจะเอารถเจ๋งๆ รถที่เรียกได้ว่าหายากมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ